เออมันจะได้นอนไหมวันนี้ดวง ฮะเออใจหลาละลง ไม่มีที่จะเล่นกันละ เออ เออเออเออ อะไรล่ะล่ะลุง พอเอาลุงไปกินไอ้นั่นก่อนไป เออด้วย
ยอกยอกไอ้ดวงยอก
ปูฟูกว่าจะนอน โอ้ เวียนหัว อย่าไปเล่นทิชชู่ มันจะได้นอนไหมวันนี้ ดูมัน มันช่างหาที่อยู่นี่
ยอก
ไอ้ดวง ออกมา มึงไม่มีที่จะอยู่แล้วดวงแม่จะนอน ดูทำหน้าทำตาแม่ทำสิ เอออกมาตามมาเล่นข้างนอกมามามา จะนอนมั่งแล้ว แม่สามสีตอนนี้มีน้ำมีนวลขึ้นเยอะ
ยอกยอก
ออกมาเร็วไอ้ดวง อันนั้นโอ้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 นั่นนั่นนั่นดูมันดูมันมันร้ายอืมยอมที่ไหนล่ะสลิดนี่ สลิดไม่ทำแม่สามสีนะลูก เธอจะเก่งเกินไปละ ไงลูกไปนั่งยกมืออยู่ตรงนู้น เอออกมาตะขาฐานออกมา ออกมาเร็ว พี่ทำดิเดี๋ยวไปดิ ดูมันหาเรื่องเขา แม่สามสีนอนอยู่ดีๆนี่ แม่สามสีเป็นไงมั่งหืม ไงมั่งคะ เอ๊ะมาออกมาท่าน ฉันนี่ทำฟูกให้ดีค่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ เม็ดนะกูว่า ดูมันดูดูมันดูดูมันดูมัน พาไปหาหมอก็ เป็นขวัญใจพวก ไอ้เจ้าหน้าที่ผู้ช่วยเลย เขาอุ้มพากันไปชมใหญ่เลย หารู้ไหมวายร้ายประจำบ้านเนี่ย มันรู้ไหมนี่หารู้ไหมนี่หารู้ไหมนี่ อะไรนี่ หืม หืม ดูหน้าบ้างนะ ดูหน้าดูตาบ้างนะฮะ ฮะ โอ๊ยมันเงียบ มันเงียบมันเงียบแม่นี่จับมาหอมแก้มแม่หลาวแล้ว